สวัสดีเพื่อนๆชาว Pocket Q ก๊วนจิ๋วผจญภัยทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบตัวละครของเกม Pocket Q หรือในเกมเรียกว่า ทูต หรือเรียกกันบ้านๆเลยที่เรารู้จักกันดีก็คือโปเกมอน โปเกมอนในเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ประเภท คือประเภทโจมตีใกล้และโจมตีไกล แต่ว่าจะมีสายของโปเกมอนที่แยกออกมาก็คือเป็นสาย tank damage นะครับ แล้วก็สาย damage โจมตีไกล แล้วก็สายโจมตีไกลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเหมือนตัว support ประจำทีมนะครับ ซึ่งเรามาดูกันฮะ นี่ฮะ ผมจะมาแนะนำในทีมของผมดีกว่า ชื่อเอเลบูครับ เอเลบูจะเป็นโปเกมอนสายโจมตีใกล้นะครับ โปเกมอน 5 ดาวนะครับผม ซึ่งเอเลบูเนี่ยเป็นได้ทั้งตัว damage แล้วก็เป็นตัวแท้ง แต่เหมาะกับเป็นตัว damage ทำ damage มากกว่า แต่ก็พอแท้งได้ครับ ผ่านมาอีกตัวหนึ่งก็ เป็นฮิโตคังเงะครับ เป็นโปเกมอนสายโจมตีไกลครับผม 5 ดาว 5 ดาวม่วงด้วยนะ บวก1ด้วย ผมเอาไปบวกมานะครับ ก็ฮิโตคังเงะเนี่ยเป็นตัว damage ล้วนครับ โจมตีระยะไกล มี skill การโจมตีที่ไกลและรุนแรงมากๆครับ 1 ช่องเลยนะ ผมเล่นมาแล้วนะครับ มีตัวโจมตีแล้วมีตัวโจมตีระยะไกลระยะใกล้แล้วก็ต้องมีตัว support ครับ อย่างมิวแทงเนี่ยเป็นตัว support ครับ ซึ่งมิวแทงเนี่ยจะมีเหมือนเรียกว่าเปลี่ยนจากการโจมตีเป็นการ heal หรือการฟื้นฟูเพื่อนฟื้นฟู HP ของเพื่อนร่วมทีมมากกว่าครับ แล้วก็จะมี skill เรียกได้ว่าเป็นค่าโทสะเต็มแล้วเนี่ย skill ท่าไม้ตายของเขาเนี่ย จะเป็นพวก buff เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันครับ ขึ้นอยู่กับโปเกมอนแต่ละตัวไปด้วยนะครับณจุดนี้ครับ และรู้ถึงประเภทของโปเกมอนไปแล้วครับ เราจะต้องมารู้ธาตุของโปเกมอนกันบ้างครับ ธาตุของโปเกมอนเนี่ย มาดูกันตรงนี้ก่อนครับ ธาตุของโปเกมอนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นก็คือไฟ น้ำ ไม้ หิน แล้วก็ไฟฟ้าครับผม อย่าง เดลก้าครับ เดลก้าเป็นสายหิน นะครับ แล้วก็อิโตะนี้เป็นสายไฟ มินิริวเป็นสายฟ้าครับผม เอเลบุก็สายฟ้าเหมือนกันครับ แล้วก็ เอมบัสเนี่ยเป็นสายน้ำ แล้วก็ป๊อปโปครับ ป๊อปโปเป็นสายไม้ นะครับ ป๊อปโป ก็รู้จักกับประเภทและก็ธาตุของโปเกมอนไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมวกกลับมาเรื่องธาตุอีกครั้งดีกว่า เรื่องธาตุเนี่ยคือมันจะมีผลกับการ evolution ของโปเกมอนครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ โปเกมอนที่ evolution ได้ก็ เป็นฮิโตคังเงะแล้วกัน ฮิโตคังเงะครับ Evolution คือเนี่ยจำเป็นต้องใช้ Fire Stone ตรงกับธาตุครับ คือสายไฟที่ต้องใช้ Fire Stone ในการ Evolution Pokemon ครับ ซึ่งตัวนี้ข้ามไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในคราวหลังอีกทีนะครับ ก็ ย้อนกลับมาครับ คือเพื่อนๆรู้จักกับโปเกมอนไปแล้ว เพื่อนๆจะต้อง รู้จักโปเกมอนแล้วครับ เพื่อนๆอยากได้โปเกมอนสักตัวสองตัว มาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเพื่อนๆแล้วก็วิธีหาโปเกมอนครับ มีหลากหลายวิธีครับ ผม จะแนะนำวิธีที่เป็น ฟังก์ชันพื้นฐานของเกมเลยคือการเรียกโปเกมอนครับ กดที่ฟังก์ชันหน้าเมนูเกมเลย การเรียกโปเกมอนจะมีอยู่หลายแบบ มากมายครับ ก็คือเรียกแบบธรรมดา คือได้อย่างมากสุดก็คือโปเกมอน5ดาวครับ คือ 3-5 ดาว จะอยู่ใน 3 ครั้งนี้ก็คือเนี่ยครับ นี่คือถ้าเพื่อนๆต้องการเปิดฟรีแต่ คนที่เป็นเหมือนคล้ายๆแบบ สายที่แบบว่า ไม่ได้เติมเงิน นะครับ เพื่อนๆสามารถหาการ์ดกาชาปองในเกมเพื่อ มาเปิดโปเกมอน 3-5 ดาวครับ แต่โอกาสได้ 5 ดาวตรงนี้จะน้อยกว่าคนอื่นนิดแต่ถ้าเพื่อนๆดวงดีก็สามารถเปิดได้ 5 ดาวเหมือนคนอื่นเขานะครับ แล้วก็มาถึงตรงกลางครับ ตรงกลางจะ เปิดได้ 1 ครั้งครับ ซึ่งจะสุ่มโปเกมอน เหมือนกันครับผม บางครั้งก็ได้ 4 ดาวบ้าง 5 ดาวบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดตรงกลางดู เสียทั้งหมด 260 เพชรครับ ได้โกดักครับผมโกดักเป็น โปเกมอนประเภทโจมตีระยะไกลครับผม แล้วก็ เป็นโปเกมอนสีดาวคุณภาพ 9 นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการลองเปิดตัวเดียวมันไม่ทันใจอ่ะ เปิด 10 ตัวเลยทีเดียว ที่ด้านขวาตรงนี้ นี่ครับ โอ้โห ได้ 4 ดาว เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีได้ 5 ดาวตัวหนึ่งครับ ชื่อป๊อปโปคุณภาพ 14 ซึ่งเป็นตัวแรเลยตัวนี้ครับ 2 นะฮะ จากนั้นครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี 5 ดาวแล้ว แต่เพื่อนๆอยากได้ 6 ดาวอ่ะทำไง คือ เลื่อนลงมาที่ด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะเป็นการหลอมรวมโปเกมอน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างดีกว่า ชื่อโปเกมอนไฟเออร์ โปเกมอนไฟเออร์นะครับ คุณภาพ 16 แล้วก็โจมตีระยะใกล้นะครับ ซึ่งไฟเออร์เนี่ยมีเป็นโปเกมอนระดับ 6 ดาว ซึ่งเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าดีเลยแหละนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ย คือโปเกมอนจำพวกนี้ไม่สามารถเปิดเรียกได้ว่าเป็น กาชาปองเปิดสุ่มได้ เพื่อนๆต้องหาโปเกมอน ประเภท4ดาว5ดาวประเภทพวกนี้แหละครับ มา ให้ครบนะครับ อย่างไฟเออร์เนี่ยก็จะมี คุเคนินครับผมกาลากาลาวินดี้ โกโลเนียครับ แล้วก็บูสเตอร์หาครบ5ตัวแล้วมาหลอมรวมเสียเงินอีก 500,000 นะครับ ก็จะได้ไฟเออร์ไปในครอบครองทันทีครับ ก็ผ่านพ้นไปกับโปเกมอน6ดาวแล้วเพื่อนๆยังไม่พอใจนะครับ เพื่อนๆมาดูนี่ โปเกมอนศักดิ์สิทธิ์ครับ โปเกมอนศักดิ์สิทธิ์พวกนี้เนี่ยจะมี ระดับก็คือ6ดาวครับ จะเช่นเดียวกับ สัตว์เทพครับแต่สัตว์เทพเนี่ยจะเป็น6ดาวแต่เป็น6ดาวม่วง ซึ่งเป็นโปเกมอนที่เกรดสูงสุดแทบจะในเกมเลยครับ ซึ่งโปเกมอนพวกนี้จะอีโวไม่ได้แล้วนะครับ คือได้มาคือเทพเลยอะนะครับ คือการเปิดโปเกมอนประเภทพวกนี้ผมจะ คล้ายๆกันครับ เพื่อนๆเปิดได้เลือกได้ครับ คล้ายๆกัน2อันนี้แต่ การเปิดโปเกมอนพวกนี้มันไม่ได้เปิดมาง่ายๆครับ เพื่อนๆจะเปิดมาเพื่อนๆจะไม่ได้โปเกมอนเลยนะครับ เพื่อนๆจะเปิดได้ชิ้นส่วนโปเกมอนครับ ซึ่งชิ้นส่วนโปเกมอนจะเป็นยังไง เดี๋ยวผม ลองให้ดูครับ เดี๋ยวลองเปิด เดียก้าก่อนเลย นะครับ เดียก้าก็จะมีเรียก1ครั้ง10ครั้ง พอเปิดมาเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนเพื่อนๆสังเกตครับที่มุม ของไอคอนจะเป็นเหมือนชิ้นส่วนชิ้นส่วนชิ้นส่วนนะครับ พอเปิดเนี่ย ต้องหาชิ้นส่วนของโปเกมอนตัวนั้นๆที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ ทั้ง5ดาวทั้ง6ดาวเนี่ย5ดาว6ดาวม่วงเนี่ย ให้ครบ30ชิ้นครับ เพื่อนๆก็สามารถเรียกโปเกมอนหรืออัญเชิญโปเกมอนเหล่านี้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเพื่อนๆได้นะครับ เดี๋ยวลองเรียกกันดูอ่ะ นี่ครับ คุณภาพทั้งนั้นนะครับ5ดาวหมดเลย แต่ว่า5ดาวม่วงมีตัวหนึ่ง แล้วก็มี6ดาว ม่วงอีก2ชิ้นนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวสิเป็นชิ้นนะครับ คือความพิเศษของโปเกมอนจะมีอยู่อย่างนึงครับ ผมลืมบอกเพื่อนๆไป คือโปเกมอนเนี่ยจะมีเหมือน เรียกได้ว่าเป็น ค่าความสัมพันธ์ความผูกพันครับ ถ้าโปเกมอนเหล่านี้เนี่ยได้อยู่ทีมเดียวกันอย่าง เนี่ยครับ เดียอก้าเนี่ย ถ้าอยู่ทีมเดียวกับ มิวทู เชมี่ จิราชิ ซุยคุง แล้วก็เฟเชอร์ ถ้าอยู่ทีมด้วยกันเนี่ยจะมีค่า status ที่ เรียกได้ว่า มหากาพย์ อวยกันแบบ ทีมอื่นสู้ยากมากครับ ที่จะสู้กับโปเกมอนเหล่านี้ครับ ก็นอกจากการเรียกโปเกมอนแล้วนะครับ ก็จะมีการหาโปเกมอน อย่าง ชิ้นส่วนโปเกมอนหรือไอเทมเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาได้จากนี่ครับระบบบอสของแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาจะไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างตอนนี้เป็นช่วงเวลามิวทูจู่โจม คือ3 ทุ่มของทุกวันเนี่ยมิวทูจะมาจู่โจม คือมันจะบอกอยู่ว่า อีกกี่ชั่วโมงเนี่ยมิวทูจะออกมาครับพอเพื่อนๆจัดการมิวทูได้แล้วเนี่ย เพื่อนจะได้ชิ้นส่วน มีโอกาสได้ชิ้นส่วนของมิวทู แล้วคือมิวทูเนี่ยคือมันเป็นโปเกมอนเรียกได้ว่าเป็นระดับบอสนะครับ คือสุดยอดมากๆคือเลเวล100อ่ะคือการต่อสู้กับมิวทูไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ คือเพื่อนๆก็ต้องมีโปเกมอนที่ระดับ6ดาวดีๆเจ๋งๆในทีมหลายๆตัวเลยแหละ เพื่อมาสู้กับมิวทูครับบางครั้งก็จะเปลี่ยนจากมิวทูเป็นตัวอื่นนะครับเช่นทันเดอร์ก็ใช่ครับทันเดอร์ก็ จะมีครับผม แล้วรู้จักกับการหาโปเกมอนไปแล้วเมื่อเราหาโปเกมอนไปแล้วนะครับผมบอกไว้ก็คือโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ย จะมีความสามารถที่แตกต่างกันครับ ซึ่งผมจะมาดูในทีมของผมก่อนนะครับเอเลบูอย่างเอเลบูเนี่ย เพื่อนๆสังเกตครับคือเอเลบูเนี่ยจะ สามารถ evolution ได้3ขั้นดู เอเลบูเป็นขั้นที่2นะครับขั้นต่อไปก็จะมีอยู่นี่ เป็นตัวนี้ นะครับบางตัวก็จะไม่สามารถ evo ได้ เนี่ย เดียก้าก็ evo ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นโปเกมอน โบราณแล้วตำนานแล้วครับไม่สามารถ evo ได้ขึ้นขั้นไปอีก ฮิโตครั้งนี้ก็ได้3ขั้นนะมิวแทงไม่ได้ครับตัวนี้เป็น support เป็นแบบโปเกมอน พันเดียวครับคือ ไม่สามารถ evolution ได้แล้วนะครับซึ่ง เรามาดูกันว่า จะอัปเกรดให้โปเกมอนของเพื่อนคุณของเพื่อนๆเนี่ยเก่งเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคือ1ครับอัพเลเวลครับ อัพเลเวล ดูการอัพเลเวลครับเพื่อนต้องหาของเพื่อมาอัพเลเวลโปเกมอนของเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะลองหาตัวที่อัพได้นี่อย่างเช่นมินิริวอัพได้ ของครบแล้วใช้อะไรบ้างกี่ชิ้นเพื่อนไม่รู้จะหาของพวกนี้จากไหนเพื่อนๆกดไปที่ item นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาจะหาได้จากไหนการกวาดล้าง reset หรือเป็น dungeon อะไรได้หมดครับ ลองอัพดูครับก็อัตราการอัพก็ อัพได้ตลอดนะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชันปลุกพลังโปเกมอนคือการ อัปเกรด status ของโปเกมอนครับให้โปเกมอนมีพลังโจมตีและ HP ที่สูงขึ้นแล้วก็เช่นเดิมครับต้องหาของ เหล่านี้ครับมา ให้โปเกมอนปลุกพลังครับ ต่อมาเป็นพลังแฝงพลังแฝงจะเพิ่ม stat ใน ช่วงของการโจมตีแบบเติบโตครับ ATK เติบโตแล้วก็ HP เติบโตครับจะกระตุ้นพลังแฝงเหล่านี้ได้ครับ Evolution ครับอธิบายไปแล้วมาอธิบายต่อครับคือโปเกมอนบางตัวนี่สามารถ Evo ได้บางตัว Evo ไม่ได้ครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนี่ครับ มินิริว Evo ได้ครับแต่เพื่อนๆต้องอัพมินิริวให้ถึงเลเวล20ซึ่งย้อนไปกับฟังก์ชันแรกครับแล้วก็ หา Thunderstone Thunderstone หาจากไหนคลิกไปดูเลยอ่ะบอกหมดครับ แล้วก็นี่ครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชันอัญมณีครับอัญมณีเนี่ยมีอัญมณีโทสะ นี่ครับเพื่อติดตั้งไปเนี่ยอัตราเพิ่มโทสะจะเพิ่มขึ้นอัญมณี ATK HP ก็ HP กับการพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมย้อนมาดูขอย้อนมาดูที่เอเลบูก่อนครับเอเลบูเนี่ยของผมเนี่ยติดตั้งเนี่ย ซึ่งอัญมณีที่เป็นเหมือนว่าพอโจมตีเนี่ยจะเป็นพิษเลเวล1ซึ่งถ้าโจมตีใครจะมีโอกาสติดสถานะพิษ200นะครับซึ่งพิษก็รู้ดูสิครับเป็นเหมือน damage per second คือจะลดเลือดทุกทุก ทุกทุกทุกวิครับพูดง่ายๆต่อมาเป็นการ reborn ครับชื่อก็บอกครับ reborn รีโปเกมอนให้เกิดใหม่ครับให้ status ย้อนกลับไปให้โปเกมอนย้อนกลับเลเวล1ใหม่นะครับ ก็ การพัฒนาโปเกมอนก็ยังมีอีกครับยังมีนอกจากการ เป็นอัปเกรดโปเกมอนอัปเกรด stat แล้วยังมีไอเทมครับ ไอเทมของโปเกมอนถ้าเพื่อนๆเห็นครับรอบตัว จะมี ดาบหมวกไอเทมที่ไม่ติดตั้งก็มี ลองใส่ให้พอใส่แล้วจะเพิ่ม stat ของโปเกมอนมากๆนะครับ ไอเทมพวกนี้หาได้จากไหน ผมจะมา ขยายอีกทีนะครับก็นี่ครับไอเทมเนี่ย หามาจากร้านค้า ร้านค้านี้เป็นไอเทมทั่วไป อันนี้ครับศูนย์อุปกรณ์ ซื้อเลยครับซื้อเลย500,000 ไปใส่ไปอัปเกรดได้ครับไอเทมพวกนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะหรือจะหลอมรวมครับคล้ายๆกับโปเกมอนครับคือเอาไอเทมเนี่ย มาวาง แล้วหลอมรวมครับ แต่เพื่อนๆจะได้ไอเทมใหม่1ชิ้น ไปให้โปเกมอนใส่ แค่นี้ครับ แล้วก็จะมีอีกครับคือฟังก์ชันแลบส่งย้าย แลบส่งย้ายมีอุปกรณ์นี่ครับ2ครั้ง แล้วก็มีไอเทมอย่างอื่นแล้วก็รวมถึงเงินด้วยนะครับ หลักๆคร่าวๆของระบบโปเกมอนหรือ ระบบตัวละครในเกม Pocket Q ก๊วนจิ๋วผจญภัยก็มีประมาณนี้ครับ ก็ ยังไง ต้องขอฝากเกม Pocket Q ก๊วนจิ๋วผจญภัยให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็จะ เปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ทั้ง iOS และ Android ครับผม ยังไงติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ Pocket Q ได้เร็วๆนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันในวันนี้ด้วยครับงั้นก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ